สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ ราศีพฤษภธาตุดินค่ะ งานเงินรักและเรื่องราวของเนื้อคู่นะคะ ภาพรวมพอสังเขปค่ะ วางแผนงานเงินรักนะคะ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วค่ะ กับหัวข้อ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของจำนวนคนทั้งหมดนะคะ คนที่มีความสุขมากๆเลยในชีวิตมีนิสัยอะไรที่คล้ายกันค่ะ มาเริ่มที่นิสัยแรกค่ะ Less is more ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนติดตามกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ หลังจากกด Subscribe จะได้ติดตามกันทุกวันค่ะ เป็นกำลังใจกันสม่ำเสมอค่ะ Less is more ไม่ต้องการการยอมรับ ขอเพียงมีความสุขกับสุขภาพที่แข็งแรง ความสัมพันธ์กับคนอื่น ที่แวดล้อม การเลี้ยงสัตว์ การอ่านหนังสือ การได้พักผ่อนหย่อนใจเดินเล่นนะคะราศีพฤษภธาตุดินค่ะ Less is more อืม ด้วยประสบการณ์นะคะ การเงินรายได้สิ่งที่ได้มาค่ะ การลงทุน การเริ่มจากประสบการณ์ ริเริ่มสร้างสรรค์คิดและลงมือทำ เชี่ยวชาญในงานเฉพาะด้าน ขยายผลต่อไปออกไป ก็ได้พบกับความมั่นคงนะคะ ถ้าเป็นลูกจ้างบริวารอยู่ก็แคล้วคล่อง ถ้าเป็นผู้มีประสบการณ์อยู่ ก็ได้เริ่มต้น กับการงานที่ชำนาญ ไม่จนนะคะ เกิดความมั่งคั่งด้วยความคิดสติปัญญาคิดสร้างสรรค์แล้วลงมือทำ ปาฏิหาริย์จะปรากฏก็คือการลงมือทำ การงานมั่นคงแล้วขยายผลออกไปอีกได้ริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานก็มีการเงินเข้ามาจากผลงาน อืมการที่เริ่มก็ได้พบปะ ท่านพี่นะคะ คู่ค่ะ อังคารครูท่านทักนะ คนไกลค่ะท่านพี่ พบแล้วก็มาสนับสนุนนะคะ การงาน ติดต่อค้าขายก็มีเกณฑ์ได้ทำงานการค้ากับชาวต่างแดนต่างถิ่น ได้ติดต่อกับคนรักที่ทำการงานใหญ่นะคะ งานข้าราชการ เป็นนักการเมืองการปกครองอ่ะก็ขัดแย้งกันนะ เขาก็ขัดแย้งกับเพื่อนกลุ่มก้อนกลุ่มก้อนเพื่อนร่วมงานกับทีมอื่นด้วย มีการแข่งขันนะคะ เราก็ไปเกี่ยวข้องกับท่านพี่นี้ เราก็ปรับตัวเข้าหานะคะ พอได้รับการส่งเสริมนะ การส่งเสริมนี้ก็เป็นการลงทุนการค้า ก็มีโอกาสได้ผูกพันมั่นคงกัน เป็นความรักนะคะ ดูอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ ท่านพี่นี่นะ คู่ครองคนรัก แสวงหาความก้าวหน้านะท่านพี่เราได้มาเจอเจอแล้ว การได้ที่มาพบกับ ท่านพี่ผู้แสวงหาความก้าวหน้าการบริหารการงานใหญ่โต เราก็มีโอกาสได้เรียนรู้จาก ท่านพี่นะ ประสบการณ์ใหม่ แสวงหาความก้าวหน้ามีอะไรก็เข้าหาปรึกษา ช่วยเหลือแก้ไขได้ Less is more ค่ะ อันนี้ต้องการเป็นที่ยอมรับนะคะ เกิดการแข่งขันค่ะ ในวงสังคมค่ะ อ่าก็เหมือนกันแหละนะ อันนี้ก็ว่าเป็นใครก็เป็นคู่กันนะนะ คู่แต่งงาน อีกฝ่ายหนึ่ง เอ๊ เขาก็ผ่านอุปสรรคปัญหามานะคะ ผ่านความรักมาแล้วค่ะ อืม ก็ เปลี่ยนแปลงอีกครั้ง ได้แต่งงานกับชาว พฤษภค่ะ อืม ก็ย้ายผลออกไป วางเฉยอุเบกขา ผ่านการแต่งงานมาได้บริหารการงานอันหนักเหนื่อยนะ ขยายผลออกไป ด้วยปัญญาความสามารถ ภายภาคหน้าได้เป็นใหญ่เป็นโตนะ แต่ ก็ต้องผิดหวังนะ อกหักรุกรักคุดผิดหวัง สิ่งที่แลกมาเสียแล้วเสียไป ก็มาตั้งหลักอีกครั้งนะคะ การเงินค่ะ นะแลกเปลี่ยนกับการเงินเสียไปก็ต้องมาเสียอีกเพื่อการแต่งงานนะก็วางเฉยแล้ว เป็นผู้มีประสบการณ์ที่ดิ้นรนไขว่คว้านะคะ การแต่งงานผิดหวัง เริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะ ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกันนะไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับความรักใครมุ่งไปที่ องค์กรห้างร้าน นะบริหารการงานค่ะ คนเงียบรักสงบ พูดน้อยนะคะ ภายภาคหน้าได้เป็นใหญ่เป็นโต รักสงบแล้วค่ะปลีกวิเวกวังเวงวิเวกวิเวโหนะคะ ถึงว่าได้ขัดแย้งกันนะ ถ้ามาปกครอง บ้านเมืองร่วมกัน อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขา ค้นพบตัวตนรักสงบ นะ มีบุตรหลานร่วมกัน มีการงานมีห้างร้าน ใหญ่โตสวยโออาหรูหรานะมอบให้กับ คนรักก็คือชาวพฤษภเองได้บริหาร มีสัตว์เลี้ยงแสนรัก นะเขาเนี่ย มีคนรัก ได้ทำการค้าก็สนับสนุนคนรักต่อไปค่ะ ทำงานใหญ่ใจนิ่งเก่งบวกเฮงค่ะ เป็นสายเปย์ค่ะ ใจดีใจบุญ เป็นผู้ให้ค่ะ ยินดีสนับสนุน คนรักและบุตรหลานบริวาร ปล่อยวางแล้วค่ะ คนผ่านประสบการณ์มาอย่างรากลึกลงไป คนโบราณนะคะคนหัวเก่า ไม่ปรารถนาสิ่งใดแล้ว ขอเพียงสิ่งที่ได้ฝึกศึกษาใฝ่รู้ โครงการระยะยาวของเขาก็คือการได้ ให้ทุนนะให้ทุนการศึกษาของบุตรหลานบริวารและสนับสนุน ความรัก กับสิ่งที่ คนรักทำ นะ less is more ไม่ต้องการการยอมรับนะคะ ขอเพียงมีความสัมพันธ์ กับการ มีสัตว์เลี้ยงแสนรักทำอะไรช้าๆนะคะไม่รีบร้อนเดินเล่น อ่านหนังสือนะคะ มาพบแล้วก็ ไปขัดแย้งหน่อยนะ เพราะตนเองยัง รักในการแข่งขันมีปัญหากับเพื่อนบ้านกับผู้นำท้องถิ่นนะ คนอื่นนะคะแต่คนรักของตนเองนี้ปล่อยวางคนนิ่งเฉยค่ะ แสวงหาความก้าวหน้าการงานค่ะ แต่คนรักนี้ เขาสนับสนุน แต่เขาไม่รู้นะว่า ชาวพฤษภ เป็นเช่นนั้นนะ ขัดแย้งที่ตนเองค่ะ ท่านพี่ให้ได้ เพียงสนับสนุนในสิ่งที่ทำนะ แต่เขาก็ไม่รับรู้เรื่องราวทั้งหมดนะนะ ถึงจะรู้ เขาก็เฉยนะ เพราะมันไม่ใช่ความสงบที่แท้จริงนะ เป็นผู้มี พรหมวิหารธรรมค่ะ วางเฉยอุเบกขาค่ะ สงบ สุขแล้วค่ะ เฉลียวฉลาดนะนะ รู้แต่ทำเป็นไม่รู้ค่ะ รู้เรื่องราวของคนรักอะนะ ถามค่ะ ถามข้อต่อไปค่ะ คำถามที่ดี ทำให้ชีวิตได้เรียนรู้สิ่งที่ อยากจะรู้นะ ถ้าไม่รู้ ก็จะรู้นะคะ ต้องเรียนรู้ที่จะถามค่ะ สามารถอยู่กับเวลาตอนนี้นะ ณ บัดนาวอยู่ได้ไหมนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือปัจจุบันค่ะ ชาวพฤษภค่ะ นะ ราชินีพระจันทร์ เหรียญก็มีสองด้าน มีข้างขึ้นก็มีข้างแรม อันนี้ต้องเตือนนะคะ มันเพียรถือศีลปฏิบัติธรรมค่ะ เกี่ยวข้องกับเพื่อนบ้าน มีปัญหากับเพื่อนบ้านนะคะ จินตนาการค่ะ คิดมากคิดเยอะ คิดว่ามี ปัญหากับเพื่อนบ้าน ไม่ใช่ มีปัญหากับตนเองค่ะ นะ ลาภนะ ขัดแย้งกับลาภผลประโยชน์ค่ะ นะ หมุนไม่คล่อง ปรับที่ตนเองค่ะ เข้มแข็งเข้าไว้ค่ะ งานเกี่ยวข้องกับการแข่งขัน ลาภผลด้วยปัญญาจะก่อเกิด ก็บริหารที่ตนเองค่ะ ไม่ไปแข่งขันกับใครแข่งกับตนเองค่ะ งานสตรีนารีอุปถัมภ์งานสินค้าบุติกนะคะ มีจินตนาการเป็นศิลปินค่ะ อ่อนไหวมาก เครียดขึ้นเยอะเลย ปล่อยวางนะคะ ล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ กงล้อกงเกวียนเริ่มหมุนเวียนทำงานแล้วค่ะ รวยนะคะ ล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ อันนี้ได้ ได้รับการสนับสนุนอาจจะคู่ค่ะคู่มีตำหนิหน่อยนะ ได้แต่งงานกับคนมีตำหนินะเสาในเรือนเสาเล็งไปที่ การมี คู่นะคะ ตนเองถ้าจะพอใจก็ต้อง ปรับตัวค่ะ เปรียบเทียบ ตนเอง กับสิ่งนอกกายนะ ฟุ้งค่ะเป็นเรื่องความคิดจิตปรุงแต่ง มีองค์กรห้างร้านมีรถลักทรัพย์บ้านที่ดินมีคู่แล้วคู่พรหมลิขิตจัดให้นะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ล้มแล้วลุกขึ้นมาทำค่ะ พวกคู่มีตำหนิคนที่เขาผ่านความรักผิดหวังมา ตนเองก็ มาร่วม กันในการงาน สนับสนุนค่ะคู่ ไม่มีเหตุบังเอิญนะคะคู่แต่ปางก่อน มาสนับสนุนธุรกิจ ขยายผลการงานออกไปไกลอะไรค่ะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าก็เป็นเดอะซันเลยนะ มีบทร่วมกันนะคะ พันธุความผูกพันธสัญญามั่นคง นะการเงินดี การลงทุนดีก็ได้บทร่วมกันค่ะ เป็นเดอะซันนะคิดบวกเข้าไว้ค่ะคิดบวกโลกสวยค่ะ อย่าคิดลบค่ะ ดูอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ สามารถอยู่กับตอนนี้กับสิ่งที่สำคัญนะคะ อยู่กับตอนนี้นะคะพยายามค่ะ สู้ๆนะคะ โอกาสทำได้ค่ะ เสาในเรือนเสาเล็งไปที่เพื่อนบ้านนะคะสัตว์เลี้ยงแสนรักนะ การบริวาร โรงงานหนักใหญ่โตมียศศักดิ์ตำแหน่งนี้ก็มีคู่มิตรสนับสนุนรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ ความท้าทายของชีวิตคือคิดบวกเข้าไว้ อยู่กับปัจจุบันตื่นเช้ามาสดใสเบิกบานอันนี้ไปดูอีกฝ่ายหนึ่งว่าเขาอยู่กับ ตอนนี้ได้ไหมณบัดนาว อีกฝ่ายหนึ่งนี่ก็ มีลาภผลฟลุกๆเสมอเป็นพ่อบ้านแม่บ้านแม่สีเรือนอ่อนโยนค่ะเกี่ยวข้องกับบริวาร เป็นสายเปย์ค่ะใจดีใจบุญ ชอบทำบุญสุนทาน เป็นคนรักเป็นเพื่อนที่ดีค่ะ สัจจะ คนที่เราแต่งงานด้วยนั่นแหละ คนเข้มแข็งนะคะพึ่งพาตนเองตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่นะใช้ชีวิต อยู่กับปัญหามายาวนานการตัดสินใจครั้งสำคัญแล้วก็มีคู่แล้ว เป็นสายเปย์สนับสนุน ให้คนรัก นะเขานี่ก็เฉยปล่อยวาง คนเก่าคนโบราณหน่อย เขาไม่อยากใฝ่ฝันอยากจะได้อะไรแล้วนะ คนพูดน้อยค่ะเก็บตัว คนเก่งเฉลียวฉลาด อดทนถึงที่ได้ดีแน่นอนคนมีความอดทนสูงนะคะเสียสละเป็นผู้ให้ นะ อยู่กับปัจจุบันทำให้ดีที่สุดนะคะเพราะว่าคนรัก เขาสนับสนุนทุกสิ่งอย่างกับคนรักค่ะ เพราะเราคล้ายกันนะคะ แม้จะไม่คล้าย เขาก็วางเฉยอุเบกขานะคะเขาเป็นผู้เสียสละ อดทนสูงค่ะเป็นผู้ให้